สวัสดีครับ หลับไหม หลับมากับรถไหม
ครับ
ฮะ รองเท้าหลุด รถมา
พ่อ ไม่อยาก จ้ะ
เอามาอย่าง เอายางสีชมพูมาทำไม ยางมัดผมผู้หญิง
ไม่มันมันอยู่อ่าตรงที่หนูนั่ง ปืน
ของแม่ก็มีสีดำอ๋อออกเลยพอ ไป ไปเข้าบ้าน
วันนี้ดิ
เล็บ
พ่อพรุ่งนี้
ผ่านไหม
พ่อพรุ่งนี้ได้ใส่อีก
สีเนี้ย
อืม
ใส่ไปยังดูแฮะ
เดินขบวนอีก
พรุ่งนี้นะ
อืมพ่อซักให้เร็วเลยถ้าพ่อไม่ซักเร็วเอ้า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 บ้า
ไม่ซักก็ใส่ชุดเก่านี่แหละ
เอาบ้า
เอาจริงๆซัก
อืมต้องซัก ก็ตาก
ซักได้ใครบอก
ไม่พอมามาเป็นแก๊ง
มาวิ่งมาแล้วหนีหนีหมา
เอ้ยวิ่งไปจากไปที่ปฏิออก ไป เจ้ เจ้
สี่ห้าหก
อีบูบูบี
ห้าหกเจ็ด
อีบีบูบี
อืม
อีบีบูบ้า
อะไรกูนี่ เออนี่กูมา
พ่อหนูไม่ได้กินนมพูดอิ่มอ่ะ
มันหนักเออบอกกิน
อิ่ม
เอากลับมามันก็หนัก
มันอิ่มมาก
อิ่มมาก
ย่างสีเผา เอามันมาเสียบ พ่อพีทยังขี่สี่ล้ออยู่เลย
เด้อ
พีท
รถพี่ขี่สี่ล้อ
เออ
ตาขี่ได้ละ ขี่สองล้อ
จักรยาน
ทำไมไม่ขี่ล้อเดียวเลย ขี่จักรยานล้อเดียวได้ไหม นะเอาจักรยานออกอีก
โอ
ขี่ล้อเดียว
้
<laughs> ให้เหลือล้อเดียว
หนูจะปั่นจักรยานแล้ว
ปั่นไหม
<laughs> ลองปั่น
ไปปั่นจักรยานเลย
ดูนะครับทุกคนผมจะปั่นให้ดู
มาดูนะครับว่าจะปั่นจักรยานได้ไหมสองล้อ ตอนนี้เอาล้อออกแล้ว ล้อไม่มีแล้วครับ ลมปากแตกคัก โอ้ได้ไหมครับได้ไหมครับ ตืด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 ไปแล้วครับโอ้มันไปแล้วครับไปแล้วโดนซันต้าไปแล้ว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มาทำการบ้านเลย มาทำการบ้านก่อน อีกอย่างน้อยมันก็ชิยกล้อได้ปะนี่ <laughs> เรียบร้อยครับ
เมื่อกี้หนูเข้าโค้งแบบไม่ต้องงั้นเลย